มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วิกฤตหนักจังหวัดนี้น้ำท่วมเพิ่มสูง ถนนถูกสั่งปิด สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพะเยายังน่าเป็นห่วง แม่น้ำอิงกวานพะเยาได้ไหลเอ่อล้นท่วมถนนหลายสายในเขตตัวเมืองพะเยานะคะทำให้ถนนพหลโยธินเขตตัวเมืองแล้วก็ถนนแม่ตำฟากน้ำสายในแล้วก็ถนนรอบชายกวานต้องปิดกั้นเพื่อความปลอดภัยรถทุกชนิดไม่สามารถวิ่งผ่านได้โดยเฉพาะถนนแม่ตำในสายตลอดรอบชายกวานนะคะถนนพหลโยธินเส้นทางไปวัดพระศรีโคมคำเจ้าตนหลวงทั้งสองเลนฝั่งทั้งไปและกลับถนนหน้าสถานีขนส่งบขส.พะเยาได้ถูกมวลน้ำกวานพะเยาไหลเอ่อล้นเข้าท่วมสูงกว่าสองเมตรค่ะ ทำให้รถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้น้ำท่วมนานกว่าครึ่งเดือนสร้างความเสียหายพื้นที่เศรษฐกิจซบเซาไปตามๆกันเลยค่ะ สำหรับในพื้นที่จังหวัดพะเยายังคงมีปริมาณน้ำเข้าท่วมสะสมในกวานพะเยาจนเอ่อล้นเข้าท่วมนะคะ พื้นที่เศรษฐกิจและก็บ้านเรือนราษฎรไร่นาบ่อปลาถนนตลอดจนฟาร์มรอบบริเวณชายกวานซึ่งวันนี้ปริมาณน้ำในกวานพะเยาเพิ่มสูงขึ้น เจ็ดสิบสี่จุดสี่สี่เจ็ด ลูกบาศก์เมตรจากปริมาณกักเก็บได้ ห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นค่ะ และน้ำยังเพิ่มปริมาณเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่รอบกวานพะเยาบริเวณกว้างต่อเนื่องนะคะเนื่องจากได้เกิดฝนตกหนักทั้งวันทั้งคืน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ